สวัสดีครับ พวกเราทีม Good Night จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผลิตภัณฑ์ที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์โอไนท์เครื่องดื่มชาผักบุ้งที่ถูกพัฒนามาจากงานวิจัย ที่ต้องการที่จะช่วยกลุ่มคนที่มีภาวะนอนหลับไม่สนิทนะครับ ตื่นกลางดึกรวมไปถึงมีภาวะเครียดสะสม ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับจะส่งผลให้ร่างกายนั้นอ่อนล้าอ่อนเพลียรวมไปถึงไม่สดชื่นหลังจากตื่นนอนนั่นเองครับ โดยกลุ่มเป้าหมายแรกของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ นั่นก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษา มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีกำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาเหล่านี้อยู่ โดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์โอไนท์ของเรานะครับ นั่นก็คือมีส่วนผสมของสารโอลิเอไมด์ที่สกัดมาจากผักบุ้งไทยนะครับ มีส่วนช่วยในเรื่องของการชักนำให้การนอนนั้นหลับลึกและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยคู่จุดเด่นที่ต่างจากคู่แข่งของเรานะครับ นั่นก็คือสารโอลิเอไมด์ของเรานี้นะครับ มีส่วนช่วยในเรื่องของการออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงสามารถทานร่วมกับยาและอาหารเสริมชนิดอื่นได้โดยไม่ออกฤทธิ์ต่อต้าน และสารโอลิเอไมด์ของเรานี้นะครับ ยังมีผ่านการทดสอบความเป็นพิษทั้งในระดับเซลล์และก็ ดี เอ็น เอ อีกด้วย รับรองได้ว่าปลอดปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนครับ รวมไปถึงยังสามารถทานได้ในระหว่างวันช่วงเวลาไหนก็ได้ และคนที่ต้องการที่เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายก็สามารถดื่มได้เช่นกันครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามิน บี ร่วมแร่ธาตุและกรดอะมิโนสำหรับใครนะครับที่ต้องการที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอไนท์สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook ไซซีอิตและเว็บไซต์ไซซีอิตสำหรับวันนี้ทีมโอไนท์ทีมคุณไนท์ขอขอบคุณครับ